สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำกุยช่ายทอด พร้อมน้ำจิ้มกุนช่ายที่อร่อยเด็ดมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ กุนช่ายห้าร้อยกรัมให้เราหั่นโคนแข็งๆออกเลยครับ แล้วนำกุนช่ายของเราไปล้างน้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่าสี่ลิตรต่อน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ คิว พี หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วนำกุนช่ายของเรามาแช่น้ำไว้สิบห้านาทีนะครับ เพื่อล้างสารพิษและไข่พยาธินะครับ พอแช่ครบสิบห้านาทีแล้วให้เพื่อนๆนำไปล้างน้ำสะอาดหนึ่งน้ำนะครับล้างผักกุยช่ายของเราสะอาดแล้วนะครับ ให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นๆความยาวประมาณหนึ่งเซนนะครับ หั่นเสร็จแล้วมาผสมส่วนผสมกันเลยครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดากับน้ำมันพืชจะไปช่วยให้ผักของเราสดเขียวเงางามนะครับ ให้เราขยำเบาๆมือให้เข้ากันนะครับ ขยำให้กุยช่ายของเราสลดนะครับ ขยำเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราพักไว้ก่อนแล้วไปทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันเลยครับ น้ำเปล่า สามร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน ห้า ช้อนโต๊ะ และตามด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตา คิว พี ขนาด สาม ลิตรแกลลอนนี้เลยครับ เหมาะสำหรับทำน้ำจิ้มกุยช่ายทอดในปริมาณเยอะๆเลยนะครับ และยังสามารถทำเมนูได้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มอาจาด ผักดอง และยังสามารถนำไปล้างผักและต้มไข่ให้ปอกเปลือกได้ง่ายๆอีกนะครับ และที่สำคัญดับกลิ่นคาวปลาได้ด้วยนะครับ ให้เราใส่น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแล้วให้เราเปิดเตาแก๊สใช้ไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวน้ำจิ้มของเราให้เข้ากัน เคี่ยวให้เดือดและมีความเข้มข้นเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มของเราก็เดือดและมีความเข้มข้นขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดแก๊สพักให้เย็นก่อนจะจัดเสิร์ฟนะครับ แล้วเราไปทำขั้นตอนการผสมแป้งกุยช่ายทอดกันเลยครับ แป้งข้าวเจ้า สองร้อย กรัม แป้งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาแล้วคนแป้งให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำร้อนจัดลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะครับ น้ำร้อนจัดจะไปช่วยให้แป้งของเราสุกนะครับ จากนั้นให้เราทยอยใส่น้ำเปล่า สามร้อยมิลลิลิตร ลงไปนวดแป้งให้เนื้อเนียนเลยนะครับ พอแป้งเนื้อเนียนแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำเปล่าที่เหลือลงไปหมดเลยนะครับ แล้วละลายแป้งให้เนื้อแป้งคล้ายๆเนื้อนมข้นเลยนะครับ เนื้อแป้งประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่กุนช่ายลงไปเลยครับ แล้วให้เรานวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นวดกุนช่ายให้เข้ากันดีแล้วนะครับ นำไปเทใส่ลงถาดเลยครับ ถาดก็เป็นไซส์ขนาดตามชอบได้เลยนะครับ ให้เราลองใบตองที่ถาดแล้วทาด้วยน้ำมันกันขนมติดถาดนะครับ เวลานึ่งเสร็จ ให้ใส่ลงไปประมาณครึ่งถาดนะครับ ความหนาตามชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนำกุนช่ายของเราไปนึ่งกันเลยครับตั้งน้ำให้เดือดพล่านด้วยไฟกลางนะครับ จะนึ่งกุนช่ายของเราไว้ที่ สามสิบ นาทีนะครับ นึ่งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ให้เราพักกุยช่ายของเราให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปตัดเป็นชิ้นๆนะครับ ให้เราตัดแบ่งกุยช่ายของเราเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมตามชอบได้เลยนะครับ ตัดแบ่งเสร็จแล้วนะครับ นำไปทอดกรอบกันเลยครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ ทอดกุยช่ายของเราให้สุกกรอบตามต้องการเลยครับ กุยช่ายของเราก็สุกเหลืองกรอบแล้วนะครับ ปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆ ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ เมื่อพักเย็นตัวแล้วให้เราใส่พริกสดลงไปตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ กุยช่ายทอดพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ บอกเลยว่ากรอบอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับ ทั้งน้ำจิ้มและตัวขนมกุยช่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆแฟนเพจครัวสนาม เมื่อสั่งซื้อน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตา คิวพี ขนาด สาม ลิตร ทาง คิวพี มอบส่วนลดเพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแอป Lazada และ Shopee สำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อทาง Lazada นะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ยิ่งซื้อเยอะ คิว พี เขาลดค่าจัดส่งให้ด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สั่งซื้อทาง Shopee นะครับกรอกเพิ่มโค้ดส่วนลดของ Shopee ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชิญชวนให้เพื่อนๆมาซื้อกันเยอะๆนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ